สวัสดีครับ วันนี้ได้หลวงพ่อเงิน มาเพิ่ม <coughs> อีกหนึ่งองค์นะครับ พิมพ์ที่สวยงามอย่างนี้ องค์ที่สวยงามอย่างนี้ เป็นของเราแล้วนะ เนื้อที่เก่าขนาดนี้ นี่คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์นิยมเป็นพิมพ์ที่ ได้สร้างไว้เมื่อปี 2460 กว่าๆนะครับ ประมาณ 2455 ถึง 2460 เนื้อโลหะจะเป็น ทองผสมนะครับ ระหว่างทองแดงกับ เงินนะครับ แล้วก็ จะมีส่วนผสมของโลหะ อีกบางชนิดเพียงเล็กน้อยนะครับ ส่วนมากจะเป็นทองแดงกับเงิน ดูผิวนะครับ ผิวพระที่ สวยงาม แล้วก็ไม่ผ่านการใช้นะครับ จะมีคราบของฝ้าสีขาวนะครับ ปกคลุมอยู่ในร่องลึกๆที่ไม่โดนมือเข้าสัมผัสถึงนะครับ องค์นี้ก็สวยสมบูรณ์คมชัดอีกองค์หนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเป็นพิมพ์ที่เซียนเขามองข้ามไป เซียนคิดว่าไม่ใช่ที่หลวงพ่อเงินสร้างมา เป็นพิมพ์ที่ย่าวันสร้างนะครับ แล้วก็นำไปให้หลวงพ่อเงินที่บางคลาน เพื่อเข้าพิธีปลุกเสกแล้วก็แจกจ่ายกับประชาชนในครั้งแรกนะครับ แล้วก็เป็นการแกะแม่พิมพ์ไปให้หลวงพ่อเงิน ไว้สำหรับสร้างพระในแต่ละปีด้วย ก็ในรุ่นต่อๆมานะครับ ที่สร้างออกมาก็จะไม่ได้สวยคมชัดอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นช่างชาวบ้านนะครับ ที่ตกแต่งริ้วจีวร เวลาถอดหุ่นเทียนออกมาแล้ว ริ้วจีวรไม่สวยงาม ช่างชาวบ้านนี่แหละครับ เขาก็จะตกแต่งหุ่นเทียน ฝีมือของช่างชาวบ้านก็จะไม่ได้อย่างนี้นะครับ นี่เป็นพิมพ์แรกนะครับ ที่ย่าวันสร้างและนำไปให้หลวงพ่อเงินที่บางคลานนะครับ หลังจากที่หลวงพ่อเงินได้มาติดต่อให้ ย่าวันได้เป็นผู้ออกแบบและแกะพิมพ์ไปให้ โลหะที่ย่าวันสร้างนะครับ จะเป็นโลหะที่ไม่ค่อยมีส่วนผสมของโลหะอื่น ต่างจากที่วัดบางคลานนะครับ ที่เป็นโลหะที่นำมาจากพวกของใช้ของชาวบ้านนะครับ แล้วก็พวกขันโตกขันทองเหลือง แล้วก็ขันเงินอะไรพวกนี้ฮะ อันนี้จะเป็นคราบฝ้าที่จะแลดู ในผิวพระที่ เกิดขึ้นได้นะครับ แต่จะ แทบไม่มีสนิม เลย เพราะว่าอันนี้จะเป็นทองแดงผสมกับเงินนะครับ ทองแดงประมาณ 80-90% <coughs> เห็นร่องที่คมชัดนะครับริ้วจีวรที่คมชัดนะครับ แล้วก็ผิวของพระตรงที่โดนมือจับหรือว่าสัมผัสนะครับ จะมี การแบบว่า ความชื้นก็จะเข้าไป พบกับผิวของพระนะครับ แต่ตรงส่วนที่ยังเห็นขาวๆอยู่ก็คือส่วนที่มือยังเข้าสัมผัสไม่ถึงนะครับ ผมก็ไม่อยากสัมผัสมากอยากจะคงเอกลักษณ์อย่างนี้ไว้นานๆ อันนี้เป็นพิมพ์ดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ เป็นแบบที่ ได้ เป็นตัวอย่างให้กับ ช่างชาวบ้านแล้วก็ คนรุ่นต่อมาได้สร้าง แต่ว่าเซียนที่เขาได้ เอาพระมาเล่น คือพระชุดนี้ได้หมดไปตั้งแต่การแจกครั้งแรกแล้วครับ แจกครั้งแรกจะมีอยู่ประมาณ 400-500 องค์ แล้วก็จะสร้างรุ่นต่อมาทุกๆปีนะครับ แล้วก็โลหะก็จะแตกต่างกันไปทุกปี การหล่อของชาวบ้านก็จะความร้อนของไฟแล้วก็ความ ที่โลหะมันมีส่วนผสมหลายอย่างนะครับ ผิวของโลหะก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วก็ การเข้าขี้วัวนะครับ ก็จะไม่สวยงาม ก็จะเกิดเป็นหลุมเป็นร่องแล้วเป็นเม็ดผดหรือตำหนิหลายอย่างในรุ่นต่อๆมานะครับ แต่รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ยะวันสร้างตำหนิอะไรต่างๆ แทบจะไม่มีนะครับ เพราะว่าการสร้างของพระ บ้านช่างหล่อในสมัยนั้นก็สร้างให้กับ วังในสมัยก่อนนะครับ ฝีมือก็คือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าสุดยอดของปฐพีในตอนนั้น แล้วก็ โลหะ หรือความเรียบของผิวนะครับ ถ้าดูตรงนี้อันนี้ก็คือเป็นเนื้อของ ที่ยะวันใช้โลหะ อันนี้ก็จะเป็นพวกทองแดงแล้วก็เงินนะครับ ส่วนพระผิวพระก็จะเป็นคล้ายๆกับพระกิ่งบวเรศนะครับ ก็คือจะมองแลดูเรียบนะครับ แลดูเรียบเพราะว่าการเข้าหุ่นเทียนเข้าโดยช่างคนเดียวนะครับ ไม่ได้เข้าโดยช่างชาวบ้านที่ช่วยกันทำนะครับ ความพิถีพิถันก็จึงมีนะฮะ แล้วก็ ช่างมืออาชีพในสมัยนั้นก็บ้านช่างหล่อนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเงินสร้างในรุ่นแรกๆก็เป็นพิมพ์ขี้ตาหล่อมาแล้วก็ไม่สวยงามนะครับ มีตำหนิมีริ้วรอยแล้วก็พิมพ์ขาดความมาตรฐาน หลวงพ่อเงินก็เลยเดินทางเข้ากรุงเทพมาบ้านช่างหล่อนะครับ ให้ยาวันแกะพิมพ์ให้ออกแบบให้ หลวงพ่อเงินก็มานั่งให้ยาวันออกแบบให้นะครับ แล้วก็ได้ให้หล่อเป็นรูปหลวงพ่อเงินนะครับ กลับไปส่งที่ทางวัด จำนวนหนึ่งก็ประมาณ 400-500 องค์นะครับ และพระจำนวนนั้นก็ได้ หมดไปตั้งแต่ปีแรกวาระแรกที่ทำ วาระสองที่ทำขึ้นมาก็จะเป็นย่าวันนะครับ ได้แนะนำชาวบ้าน แล้วก็ช่างที่ทางวัดนะครับ ในการหล่อในการประกอบพิมพ์และการเข้าหุ่นเทียนยังไง การตกแต่งพิมพ์ยังไง ถ้าเกิดออกมาสวยไม่สวย แล้วก็โลหะก็จะมีความแตกต่างจากนี้นะครับ ผิว ผ้าที่ออกมาก็จะมีความสวยงามน้อยกว่านี้ พิมพ์นี้ เซียนหาเล่นไม่ได้ครับ แล้วเซียนส่วนมากก็จะไม่รู้ด้วย ก็จะเล่นแต่พิมพ์ที่ ตามกันมานะครับ ที่ลงหนังสือของเซียนมีไม่กี่คนนะครับ แล้วก็เซียนแต่ละคนก็จะไปเสาะหามาแบบนั้นมาเล่นกัน แบบนี้ก็จะถูกมองข้ามนะครับ แล้วก็มองว่าเป็นของที่แบบว่า ไม่แท้ไปนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เซียนเขาก็อยากจะขายของเขา เขาก็จะไลฟ์ชี้ตำหนิแบบนั้นแบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับผม